สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด ก็มีเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญมาก เกี่ยวกับ อนาคตของประเทศไทย อันสืบเนื่องมาจากการเริ่มเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยรัฐบาล ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ด้วยว่า เมื่อไม่นานวันมานี้ ได้มีมติคณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับการ ชะลอ โครงการประชานิยม โดยเฉพาะที่เรียกกันว่า Digital Wallet โครงการกระเป๋าดิจิทัล และ รัฐบาลก็จะใช้งบประมาณ ที่จะไม่ใช้กับโครงการ Digital Wallet นี้ ไปกับการ พัฒนา โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นการชลประทาน การคมนาคมทางบก เป็นต้น ก็หมายความว่า รัฐบาลเริ่มจะถอดใจแล้วว่า โครงการประชานิยมนั้น หมิ่นเหม่ต่อการ ละเมิดกฎหมาย เกี่ยวกับงบประมาณ ว่าจะมีการใช้งบประมาณผิดประเภท หรืออีกทั้ง การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการประชานิยมนั้น มันมิได้นำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ก็มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องหันกลับมาคิด และดำเนินการในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ ใน โครงในเรื่องที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องได้ เช่นถนนหนทาง ทางรถไฟ ระบบการ ชลประทาน ระบบการ บริการน้ำประปาไฟฟ้าต่างๆนานา เหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเอาจริงเอาจังเอาเงินไปลงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆดังกล่าวแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการจ้างงานอย่างใหญ่หลวง และก็จะมีการผลิตวัตถุดิบต่างๆหรือว่าวัสดุก่อสร้างต่างๆอีกมากมาย เป็นการกระตุ้นนะฮะอุตสาหกรรมการผลิต เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยองค์รวม แล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ นะครับคือทำอย่างมีแผนงาน มีเป้าหมายมีการจัดงบประมาณให้แน่ชัดมีระยะเวลาและขั้นตอนของการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลองส่งน้ำของระบบชลประทาน ขยายถนน ให้ทั่วถึงทั่วประเทศขยายทางรถไฟให้เชื่อมโยงกันทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ ต่างๆนานาเหล่านี้ เป็นต้น คราวนี้ก็มีคำถามว่าแล้วจะดำเนินการอย่างไร ในมุมมองของผมเองนั้นก็สามารถจะดำเนินการได้ในสองระดับด้วยกัน ที่จะต้องมีการเชื่อมโยงและประสานงาน ระดับแรกก็เป็นไปในระดับท้องถิ่นหรือว่าในระดับแต่ละจังหวัดนะครับ ก็น่าจะเป็นภาระหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด จะต้องมีการรวบรวมประมวลข้อมูลออกมาว่าในแต่ละจังหวัดของตนนั้นเนี่ย ยังมีถนน ที่จะต้องเติมให้เต็ม อีกกี่กิโลเมตร มีทางรถไฟเชื่อมโยงจากกรุงเทพมหานครหรือไม่อย่างไร มีระบบส่งน้ำคลองชลประทานอีกกี่กิโลเมตร นะครับ แล้วก็ การบริหารในเรื่องของจัดการในเรื่องของการไฟฟ้า การประปา ก็หมายความว่าแต่ละผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องรู้ว่าในจังหวัดของตนเองนั้น มีอะไรต้องต่อเติมเพิ่มเติมให้ครบ ทั่วถึง ทั้งจังหวัด แล้วจะใช้งบประมาณเท่าใด นะครับ โดยที่ ก็สามารถจะคำนวณงบประมาณได้ จากงบที่มีอยู่แล้วของจังหวัด ที่จะเป็นผ่านมาที่นายกอบจ หรือที่ผ่านมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็มีการ ประสานกับทางส่วนกลาง นะครับเพื่อที่จะได้มีการโอนงบประมาณจากส่วนกลางไปช่วยเหลือแต่ละจังหวัด นั่นก็เป็นในระดับของแต่ละจังหวัด ส่วนอีกระดับหนึ่งก็เป็นระดับชาติ ซึ่งงานหลักนั้นก็คงจะอยู่ที่กระทรวงคมนาคมเป็นสำคัญเพราะกระทรวงคมนาคมดูแลทั้งในเรื่องถนนหนทาง ใช่ไหมครับทางรถไฟ การสัญจรไปมา ทางแม่น้ำลำคลอง ใช่ไหมครับท่าเรือริมแม่น้ำต่างๆเหล่านี้ แล้วมันก็แม่น้ำแต่ละสายนั้นมันก็จะเชื่อมโยงหลายจังหวัด ก็ไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่ที่แต่ละจังหวัดจะไปดำเนินการเอง มันจะต้องมีแผนแม่บทส่วนกลางทุก แม่น้ำหลักๆของประเทศไทย แล้วก็ต้องมีถนนและทางรถไฟที่เชื่อมโยงหลายๆจังหวัด งานส่วนนี้เป็นงานของส่วนกลางคืออยู่ที่กระทรวงคมนาคมเป็นสำคัญ ทางกระทรวงคมนาคมก็จะต้องมีแผนแม่บท นะครับในเรื่องของการขนส่งทั้งทางน้ำ และทางบก แล้วก็คู่ขนานกันไปนั้นที่กระทรวงเกษตรอาจจะร่วมกับกระทรวงสิ่งแวดล้อม ร่วมกันทำงานในเรื่องของการเสริมสร้าง เพิ่มเติมคลองต่างๆเพื่อเชื่อมโยง นะครับแม่น้ำต่างๆทั่วประเทศเพื่อเราจะได้มีน้ำใช้ทั้งปี ทั้งเพื่อการกสิกรรม และส่วนหนึ่งอาจจะกันมาเพื่อน้ำใช้ส่วนตัวก็ต้องไปโยงกับฝ่ายการประปาเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการประชุมร่วมกันจัดทำแผนร่วมกันระหว่างหน่วยงานกลาง ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ คู่ขนานกันไปก็จะต้องมีการประสานงานกันระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นดังกล่าว ทั้งหมดไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไร นะครับเพราะว่าในยุคสมัยนี้มันมีเครื่องมือ สื่อสารสมัยใหม่เทคโนโลยีที่สามารถที่จะมีการจัดทำแผนการคำนวณสถิติตัวเลข ต่างๆนานาได้ ก็จะช่วยให้ฝ่ายข้าราชการสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความรวดเร็ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการของฝ่ายรัฐบาลเป็นสำคัญต้องเป็นแม่งาน แล้วก็เพื่อที่จะได้กำกับให้แต่ละกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นสามารถที่จะทำงานประสานเชื่อมโยงกันได้อย่างแข็งขันและก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้งบประมาณ ที่จะ ได้ประโยชน์ต่อสังคมอย่างสูงสุด ไม่มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอันขาด ก็ ขอเสนอข้อคิดเห็นเพื่อไปช่วยกันคิดพิจารณาสานต่อด้วยครับขอบคุณมากครับ